บ้า
ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำตามคำขอจากเพื่อนๆทางบ้านอีกแล้วนะครับก็คือว่าก่อนหน้าเนี่ยมีคนนึงนะครับเขาคอมเมนต์บอกว่าอยากให้ผมเนี่ยรีวิว ID ตัวเองหน่อยนะครับแล้วก็ทำให้ดูหน่อยว่าวันวันหนึ่งผมทำอะไรบ้างนะครับในการเล่นเกมนี้เนาะก็ช่วงเนี้ยผมก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรด้วยพอดีนะครับก็เลยทำตามที่เขาขอเลยแล้วกันนะครับ เพื่อนๆหลายคนก็น่าจะอยากรู้เหมือนกันเนาะว่าผมทำอะไรบ้างนะครับก็เดี๋ยวผมจะไล่ไปทีละอย่างเลยนะครับผมแล้วก็จะไล่แบบว่าให้ครบทุกอันเลยให้ละเอียดที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับก็มาเริ่มกันเลยครับผมอย่างแรกเลยนะฮะหลังจากที่ผมล็อกอินเข้ามาเนี่ยผมก็จะกดซื้อเงินก่อนเลยครับผมครั้งแรกถามว่าซื้อทำไมเราซื้อทำภารกิจนะครับตัวนี้มันมีภารกิจประจำวันเนาะจากนั้นครับก็กดซื้อพลังงาน4ครั้งครับ ครั้งที่5ขึ้นไปเนี่ยมันต้องใช้50เพชรนะครับคือถ้าเราไม่ได้มีงบมากมายเลยขนาดนั้นอ่ะก็ไม่ต้องกดนะครับมันจะเปลืองมากเนาะผมมีงบเท่านี้ก็เลยซื้อแค่4ครั้งก็พอนะครับวันละ100เพชรนะฮะจากนั้นก็กดรับของครับผมนี่นะ โอเคนะฮะหลังจากรับของเสร็จแล้วนะครับผมก็จะเริ่มไล่ทำ quest นะครับเป็นภารกิจประจำวันเนี่ยจากทางซ้ายมือก่อนเลยนะครับผมเริ่มจากการลง PVP ก่อนเนาะ quest PVP เนี่ยมันจะมีอยู่3อันนะครับก็คือลง rank เนาะ1ครั้งนะครับชนะ PVP 1ครั้งแล้วก็อีกอันนึงเข้าร่วมโหมดใดก็ได้นะครับดังนั้นผมก็จะลง rank ไปเลยนะครับผมโหมดเดียวถ้าเกิดว่าเราชนะเนี่ย quest ของ PVP จะสำเร็จรวดทีเดียว3ภารกิจเลยนะครับมันก็จะแบบ เร็วขึ้นนิดนึงเนาะแต่ถ้าแพ้อย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรนะครับแค่ลงไปก่อนนะครับลงวันละครั้งก็พอก็ได้ถ้าเกิดว่าใครที่แบบไม่ค่อยชอบลงแรงนะครับ โอเคครับผมตอนนี้ผมก็เล่นชนะเรียบร้อยแล้วนะครับในรอบแรกเลยนะซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้เนี่ยเราก็จะสบายแล้วนะครับเพราะว่า quest ภารกิจของเราจะผ่านทั้ง3 quest รวดเดียวเลยนะครับผม นี่นะจากนั้นนะครับไม่ว่าเราจะเล่นPVP ครั้งแรกหรือโหมดอะไรก็ตามครั้งแรกที่มันเป็นการแชร์เนาะก็กดแชร์ไปด้วยนะครับเพื่อเอาสิทธิ์เพชรนะครับผมโอเคครับหลังจากเราเล่น PVP เสร็จแล้วเนาะก็มาต่ออันข้างล่างเลยนะครับก็จะมี4โหมดก็เรียงไปทีละโหมดเลยนะครับอันนี้ก็สามารถกดเคลียร์ไปได้เลยนะครับพวกนี้ก็จะง่ายหน่อยนะครับสบายหน่อยแค่กดเคลียร์ก็พอแล้วไม่ต้องเล่นอะไรนะครับ แล้วก็เคลียร์กิจกรรมหมดกิจกรรมนะครับต่อเลยนะครับผมพวกที่มันเคลียร์ได้ง่ายๆเนี่ยนะ ก็กดเคลียร์ไปก่อนนะครับไม่ต้องเสียเวลาเล่น โอเคครับหลังจากเคลียร์นี้เสร็จแล้วใช่ไหมก็มาเล่นผู้เชี่ยวชาญอาวุธนะครับในโหมดผู้เชี่ยวชาญอาวุธเนี่ยผมจะเก็บบัตรทดลองอันนี้นะครับเอาไว้ใช้เฉพาะในวันที่มีปืนที่ผมต้องการปืนส้มแค่นั้นนะครับอย่างเช่นก่อนหน้านี้ผมต้องการปืน Gatling สีทองนะครับผมซึ่ง Gatling สีทองเนี่ยมันอยู่ในโหมด Machine Gun ใช่ไหมมันมีโอกาสได้เนี่ยฮะ Golden Gatling เห็นไหมฮะก็นั่นแหละครับผมก็จะเก็บบัตรทดลองเมื่อกี้เพื่อมาใช้เฉพาะในวันศุกร์นะครับผมแล้วก็เล่นไปแบบ8ดาวเนาะหลังจากเล่น8ดาวเสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะกดรับรางวัลเพิ่มเติมประมาณ2ครั้งนะครับก็คือ90กับ90หรืออะไรนี่แหละผมจำเพชรไม่ได้มันต้องใช้เพชรเปิดเพิ่มนะครับมันก็จะมีโอกาสทำให้เราได้ machine gun เนี่ยประมาณ 1-2 ชิ้นต่อสัปดาห์นะครับอันนี้คือวิธีการฟาร์มอาวุธสีส้มอย่างหนึ่งด้วยนะครับผมซึ่งผมก็ทำนะครับอาทิตย์หนึ่งมันจะมีบัตรทดลอง2ใบก็เลือกเอา2ปืนนะครับผมที่เราจะฟาร์มเนาะส่วนในวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยมันมีโอกาสได้ปืนระดับ SS ถูกไหมแต่ว่ามันออกยากมากนะครับผมก็จะไม่กดใช้บัตรทดลองในวันเสาร์อาทิตย์นะครับโอเคครับนี่นะฮะหลังจากที่เราเล่นเสร็จแล้วเนาะอย่างที่ผมบอกไปว่าถ้าวันนั้นๆอ่ะมันมีปืนส้มที่เราต้องการนะครับผมก็จะกดซื้ออีกครั้งตรงนี้ไปประมาณ 2-3 รอบนะครับซึ่งรอบแรกเนี่ยมันจะเป็น45นะครับรอบต่อไปจะเป็น90แล้วก็รอบต่อไปเนี่ยจะเป็น150นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะก็กดซื้อไปนะครับผมแล้วก็ได้อันนี้เยอะด้วยนะครับผมเนี่ยแต้มอาวุธเอาไปอัปเกรดดาวอาวุธให้ดาวอุปกรณ์ของเราสูงมากขึ้นด้วยนะครับผมเล่นเสร็จรอบแรกไปแล้วก็กดเคลียร์ได้เลยนะครับไม่ต้องเล่นอีกให้เสียเวลานะฮะเคลียร์ตรงนี้เสร็จแล้วจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่า ผม on ช่วงบ่ายโมงอะไรอย่างนี้เนาะช่วงเที่ยงถึงบ่ายสองเนี้ยก็เข้ามาเล่นโหมดชิงแชมป์นะครับซึ่งผมก็เล่นไปแล้วแหละศึกชิงแชมป์ตรงเนี้ยนะฮะนั่นแหละนะครับเราก็เล่นไปตามที่บัตรแข่งขันเรามีเนาะแล้วก็คูปองอันเนี้ยถ้าเกิดว่าเรามีสัตว์เลี้ยงของเราที่แบบเต็มหมดแล้วนะครับเลเวลเต็มอะไรหมดแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องซื้อเพิ่มเติมอะไรนะฮะเพราะว่าบัตรต่อหนึ่งวันเนี่ยมันก็ให้มาเยอะอยู่เนาะก็เลยแบบไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวมันเปลืองนะสำหรับใครที่แบบไม่ได้มีเพชรต่อวันเยอะมากมายนะครับแต่ว่าผมมีเนี่ยผมก็จะซื้อวันละ1รอบนะฮะเพราะว่าสัตว์เลี้ยงผมยังเลเวลไม่เต็มด้วยนะครับผมก็ตามนี้แหละจากนั้นนะครับเคลียร์รายวันครบหมดแล้วแล้วก็มาลง arena ครับผม arena เนี่ยลงแค่1รอบไปก่อนนะครับจากนั้นเนี่ยเราจะลงอะไรก็ค่อยลงไปนะฮะ ในโหมด arena เนี่ยถ้าเกิดว่าเราอยู่อันดับที่20ลงมานะครับ20 21 22อะไรแบบเนี้ยเราสามารถกดชื่นชมตรงนี้เพื่อเอาทองได้นะครับผมเห็นไหมเผื่อใครไม่รู้เนาะเนี่ยเห็นไหมเราจะได้ทอง 2,000 ต่อ การชื่นชมนะครับใครที่ทองไม่พอใช้ก็มากดได้นะครับได้ทุกวันเลยนะครับผมก็เรียบร้อยนะครับในการลง arena ก็ลงไปรอบเดียวก่อนเพื่อทำ quest นะครับจากนั้นเนี่ยเราก็ไปอัพพลังอะไรซะก่อนค่อยมาลงอีกก็ได้นะครับผมแล้วแต่สถานการณ์เนาะโอเคฮะจากนั้นเราก็จะมาที่ฝั่งนี้เลยนะครับมาฝั่งซ้ายก็คือโหมดเนื้อเรื่องเนี่ยถ้าเล่นครบหมดแล้วก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรมันนะครับไม่ได้เล่นอยู่แล้วแล้วก็เข้ามาท้าทายเลยนะครับผมซึ่งพอมาท้าทายเนี่ยโหมดปราบบอสโหมดนี้ผมจะเลือกเคลียร์เฉพาะปืนที่ผมอยากจะเก็บนะครับโดยผมจะเก็บประมาณ 1-2 ปืนเท่านั้นนะครับคืออย่าเก็บมากกว่านี้เพราะว่าถ้าเก็บมากกว่านี้เนี่ยพลังงานมันจะไม่พอใช้นะครับซึ่งเราต้องเอาพลังงานเนี่ยไปอัพขั้นปืนอันนั้นอ่ะมันจะคุ้มกว่านะครับผมก็เลยแบบแนะนำให้เอาแค่ 1-2 ปืนก็พอนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็เหลืออยู่ปืนเดียวนะครับที่ผมกำลังแบบว่าทำให้มัน6ดาวอยู่นะนี่นะครับผมกำลังเก็บอันนี้อยู่สเปซกันเพิ่ง4ดาวเองนะครับผมก็กดเคลียร์ไปเลยนะครับผมนี่นะมันก็จะได้ประมาณ 1-2 ชิ้นนะครับในการเคลียร์1รอบเนาะถ้าโชคร้ายหน่อยเนี่ยก็ไม่ได้นะครับนี่ไงอีกอันนึง โอเคนี่เห็นไหมไม่ได้เลย <laughs> ก็หมดนะครับเคลียร์แค่นี้แหละเลือกเอาเฉพาะปืนที่เราต้องการฟาร์มนะครับประมาณ 1-2 ปืน ฟาร์มให้มันครบก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนปืนนะครับอย่าฟาร์มทีเดียวรวดเพราะว่าพลังงานจะไม่พอใช้เอาพลังงานไปเลื่อนขั้นปืนดีกว่านะครับอันนี้เคลียร์เสร็จแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับผมจากนั้นก็มาโหมดล่าค่าหัวครับโหมดล่าค่าหัวเนี่ย ก็จะกดเคลียร์ไปเลยนะครับผมจะไม่ใช้เพชรอะไรเพราะว่า ตอนเนี้ยของมันแบบว่าของผมเนี่ยมันพอดีใช้แล้วก็เลยแบบ ไม่ต้องเสียเพชรในการทำให้มันได้4ดาว5ดาวอะไรนะครับผมจากนั้นก็เข้ามาเล่นโหมดกาลูกานะครับผมก็เล่นไปเรื่อยๆตอนนี้ผมอยู่10ตีกลุ่ม V แล้วนะครับอันนี้มันน่าจะนับตามเลเวลเนาะถ้าจะไม่ผิดนะก็เล่นไปจนให้ครบ8ด่านเลยนะครับผมโอเคครับผมก็ในโหมดกาลูกาเนี่ยในด่านที่7แล้วก็ด่านที่8นะครับหลังจากที่ผมเล่นเสร็จแล้วเนี่ยผมจะทำการกดซื้อ2ครั้งนะครับกดเปิดเพิ่มตรงนี้นะ2ครั้งถามว่าทำไมต้องกดเปิดเพิ่มนะครับก็เพราะว่าในด่านที่7แล้วก็ด่านที่8เนี่ยเราจะได้ชิ้นส่วนปืนตรงนี้นะครับเนี่ย EXP สีม่วงมันจะมีโผล่มาให้เนาะผมก็เลยจะซื้อนะครับเพื่อเก็บสะสมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเพื่อเอายีนนะครับจริงๆอันเนี้ยมันไม่ได้สำคัญอะไรมากมายหรอกเพราะว่าในโหมดอื่นเนี่ยเก็บได้เยอะมากนะครับแต่ที่ผมต้องกดซื้อของด่านที่7กับด่านที่8เนี่ยก็เพื่อเอาแต้มยีนตรงนี้นะครับซึ่งแต้มยีนผมเนี่ยมันเลเวลเยอะแล้วถ้าเกิดว่าผมไม่ซื้อเพิ่มเติมเลยเนี่ยมันจะอัพได้ช้ามากนะครับก็เลยต้องซื้อแต่ว่าซื้อในปริมาณเพชรที่เราเพียงพอนะครับนะก็จะเมื่อกี้กดซื้อไปแล้วครั้งนึงเนาะก็กดซื้อต่อนะครับนี่ถึง40ก็พอถ้าโชคดีเราก็จะได้เพชรกลับคืนมาด้วยนิดนึงนะครับก็ตามนี้นะครับผมของรอบที่7แล้วก็อันนี้เป็นของรอบที่8นะครับผมโชคดีมากเลยนะได้มา50เพชรนะฮะก็ได้คืนมาเยอะอยู่แต่ว่าเราก็เปิดอยู่ดีนะครับผมนี่เห็นไหมได้มาอีก20เพชรก็รวมเป็น70เพชรนะครับแต่ว่าเรากดซื้อไปแค่ 60 เพชรก็ได้กำไรมา10 เพชรนี่ก็ไม่ได้เสียหายมากนะครับผมตามนี้เลยเรียบร้อยนะครับสำหรับโหมดการูกานะก็โอ้โหอยู่ที่1ด้วยแจ่มเลยนะครับต่อมานะครับเป็นโหมดไร้ที่สิ้นสุดนะครับผมซึ่งผมจะเก็บไว้ทำท้ายสุดเลยนะของโหมดท้าทายนะครับก็ในโหมดไร้ที่สิ้นสุดเนี่ยรอบแรกนะครับผมจะใช้เพชรเพื่อกดเคลียร์ไปด่านที่ผมเล่นได้สูงสุดณขนาดนั้นนะครับเพื่อที่จะไปกดรับรางวัลของด่านสูงสุดของเราเนี่ยให้มันได้ของรางวัลที่แบบว่าเยอะที่สุดแล้วเท่าที่จะทำได้นะครับแล้วก็ผมแนะนำนะครับแนะนำว่าถ้าเราเล่นผ่านด่านไหนได้เดี๋ยวก็เล่นไปให้มันสุดก่อนนะครับแบบว่าไปให้ถึงด่านที่มันเราผ่านไม่ได้จริงๆอ่ะอย่างเช่นเล่นไปก็หมดเวลาก่อนตลอดหรือเรายิง monster ในด่านไม่เข้าอย่างเงี้ย ก็ค่อยหยุดหน้าด่านนั้นๆนะครับอย่างของผมเนี่ยก็หยุดอยู่ที่92ด่านที่92เนาะพลังยังไม่มากพอที่จะทำให้ผ่านได้นะครับก็จะหยุดอยู่แค่นี้พอเราเข้ามาวันแรกของวันใช่ไหมก็กดเคลียร์ไปนะครับให้มันมาสุดด่านที่เราเล่นได้เนี่ยจากนั้นก็กดรับรางวัลนะครับผมนี่ ผมก็จะรับรางวัลไปแล้วก็สำคัญเลยนะครับก็คือซื้อต่อตรงนี้ผมจะกดซื้อ50กับ80ทุกวันนะครับนี่ซื้อให้มันหมดเลยถามว่าทำไมเราต้องเอา แท่งนิวเคลียร์อันนี้ไปอัพอุปกรณ์เสริมนะครับซึ่งอุปกรณ์เสริมเนี่ยอันเนี้ยด่านเนี้ยมันเป็นช่องทางเดียวที่ทำให้เราได้แท่งนิวเคลียร์เยอะที่สุดแล้วนะครับแล้วก็อุปกรณ์เสริมช่วงเลเวลหลังๆนะครับมันต้องใช้เยอะมากถ้าเกิดว่าเราไม่กดซื้อต่อตรงเนี้ยมันจะไม่เพียงพอต่อการอัพเลยนะและมันก็จะทำให้เรา มีพลังรวมที่น้อยกว่าด้วยนะครับใครที่ไม่ได้แข่งขันกับใครเนี่ยก็ ไม่มีปัญหาอะไรหรอกแต่ว่าผมอยู่ในอันดับต้นๆของเกมไงประมาณอันดับที่20 30 40อย่างเงี้ยคือมันมีการแข่งขันกันสูงนะครับในเรื่องของการอัพพลังดังนั้นแค่พลังน้อยนิดเนี่ยก็พลาดไม่ได้นะครับไม่งั้นเนี่ยจะทำให้พลังเราช้ากว่าคนอื่นเขานะครับผมก็เลยจะซื้อตามนี้เลยนะครับผมก็ยืนยันไปแล้วก็สำหรับรอบที่2เนี่ยถ้าขี้เกียจหน่อยผมก็จะกดใช้เพชรเคลียร์ไปเหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าวันไหนว่างๆแล้วก็แบบงกเพชรไง25เพชรเนี่ยงกนะครับไม่อยากใช้ผมก็จะกดเคลียร์ธรรมดาไปครับผมพอกดเคลียร์ธรรมดาไปแล้วเนี่ยเราก็กดเริ่มเล่นแล้วก็กดให้มันเล่น auto ไปเลยนะครับให้มันเล่น auto ไปจนถึงด่านที่มันจะ auto ได้แหละก็เอาแค่นั้นก็พอนะครับโอเคครับก็เล่นจบแล้วนะฮะรอบที่2ก็กดรับรางวัลมาตามปกติเลยนะครับผมนี่นะโอเคครับก็จบไปหมดแล้วนะครับสำหรับในโหมดท้าทายเนาะผมก็จะเล่นเรียงกันประมาณนี้นะครับจากนั้นนะครับก็จะมาเล่นในโหมดคลาสสิกนะครับผมซึ่งโหมดคลาสสิกเนี่ยผมก็จะเล่นกับคนในกองพลนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเล่นกับคนในกองพลเนี่ยเราจะได้เขาเรียกว่าอะไรค่า Active ของกองพลนะครับซึ่งมันจะง่ายนะครับในการเก็บ Active กองพลด้วยนะครับผมจากนั้นโหมดใต้น้ำเนี่ยผมจะเอาไว้ท้ายสุดเลยนะครับคือจะรอให้ พี่ๆในกองพลมาช่วยแบกนะครับในบางด่านนะก็จะเอาไว้ลงท้ายสุดนะครับไม่รีบเอาไว้ตอนว่างจริงๆค่อยจะลงนะสำหรับโหมดใต้น้ำแต่ก็ต้องลงทุกวันนะครับย้ำว่าต้องลงทุกวันนะโอเคครับก็ในโหมดผู้เล่น2คนเนี่ยผมก็จะเอาไว้ก่อนเนาะคือมันแบบว่าไม่รีบเล่นเท่าไหร่นะครับทีนี้ผมก็จะมาเคลียร์รายละเอียดยิบย่อยนะครับที่ยังไม่ได้ทำอย่างเช่นร้านค้านะครับก็จะกด รับยิงฟรีอันนี้ไปเลยนะครับ รับให้หมดนะฮะรับให้ครบทุกวันอันนี้ก็ยิงฟรีกระสุนต่อมาก็จะมารับตรงนี้ครับผมร้านค้าพรีเมียมก็ถ้าใครมีพรีเมียมอยู่แล้วเนี่ยเวลารับเราก็จะได้ของตามนี้นะครับร้านค้าไอเทมอันนี้เลยนะฮะสำคัญเลยบางคนอาจจะไม่รู้นะครับในการซื้อสิ่งที่เราต้องซื้อก็คือนี่ครับพวกอุปกรณ์พวกนี้ในการเลื่อนขั้นอาวุธนะครับผมมันจะมีคำว่าแนะนำตรงนี้นะฮะคือถ้ามันขึ้นแนะนำแบบเนี้ย ถ้าเรามีเงินพอนะก็ให้ซื้อเลยนะครับเพราะว่าตรงคำแนะนำเนี่ยมันหมายความว่าปืนที่เรากำลังอัพขั้นอยู่ตอนนั้นอ่ะมันต้องใช้วัตถุดิบชิ้นนี้นะครับมันเลยแนะนำให้เราว่าเนี่ยซื้ออันนี้นะเพราะว่ากำลังอัพอยู่ประมาณนี้นะครับประมาณนี้สำหรับร้านค้านะครับคือส่วนมากผมจะซื้อแค่อันนี้แหละนะครับซื้อแค่พวกวัตถุดิบในการเลื่อนขั้นส่วนอาวุธปืนเนี่ยชิ้นส่วนปืนมันนานๆทีจะมีปืนที่ผมสะสมไงก็จะไม่ค่อยได้ซื้อนะครับต่อมาในร้านค้าโหมดนะครับผมอันนี้รับฟรีเนาะในแต่ละวันนะฮะ ร้านค้าโหมดเนี่ยผมก็จะซื้อชิ้นส่วนปืนเนี่ยทุกวันเลยนะครับ ถ้าเกิดว่ายังไม่ครบนะซึ่ง L7 ผมก็ยังไม่ครบผมก็จะซื้อ L7 เนี่ยทุกวันนะครับจากนั้นถ้าแต้มเหลือเยอะจริงๆผมจะซื้อเป็น ชิ้นส่วนอันนี้นะครับเป็นพวกอุปกรณ์เสริมที่ผมต้องการจะอัพดาวอย่างตอนนี้ผมอยากจะอัพดาว Energy Shield นะครับถ้าแต้มผมมีเหลือสัก 1,800 หรือ 1,500 ขึ้นไปเนี่ยผมจะซื้ออันนี้อีกรอบหนึ่งแต่ว่าอันนี้มันเหลือ 1,300 ถ้าผมซื้อไปเนี่ยมันจะใกล้หมดไงแล้วพรุ่งนี้ถ้าแต้ม arena มันไม่พอผมก็จะไม่ได้ซื้ออันนี้ไงผมก็เลยจะเอาไว้ก่อนนะครับให้แต้มมันแบบมีทุนนิดนึงค่อยจะซื้อนะส่วนของพวกข้างล่างเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะเลื่อนขั้นอาวุธแล้ว micro module มันไม่พอนะครับค่อยมาซื้อก็ได้ตรงนี้นะ อันนี้ผมก็จะซื้อเหมือนกันแต่ในกรณีที่แบบมันไม่พอจริงๆแล้วเรารีบอย่างเงี้ยผมค่อยจะซื้อต่อมาคลังอาวุธครับผมก็เหมือนเดิมนะฮะ TVC Gatling ถ้ายังไม่6ดาวเนี่ยผมซื้อทุกวันเลยนะครับเก็บสะสมทุกวันวันละ2ชิ้น2ชิ้นแต่ว่าตอนนี้ผมได้ครบ6ดาวแล้วก็เลยไม่ได้ซื้อนะชิ้นส่วนแลนบีเนี่ยผมก็ซื้อครับเพราะว่าผมต้องอัพดาวและก็ซื้อเครื่องบินครับนี่ต้องอัพดาวเหมือนกันอาวุธเสริมนะ อันนี้คือแต้มผมเหลือเยอะไงผมเลยซื้อนะถ้าแต้มน้อยก็ซื้อตามแต้มที่เราคิดว่าเหมาะสมนะครับต่อมาร้านค้าคริสตัลนะครับร้านค้าคริสตัลเนี่ยมันจะปลดล็อกตอนที่เรามีปืน6ดาวนะครับ1กระบอกปืนไหนก็ได้ถ้ามันเป็น6ดาวปุ๊บร้านค้าคริสตัลมันจะปลดล็อกออกมานะครับซึ่ง เราสามารถเปลี่ยนพวกนี้นะครับนี่เห็นไหมชิ้นส่วนของอาวุธปืนเนี่ยเป็นคริสตัลตรงนี้ได้นะครับอันนี้เลยก็กดเปลี่ยนไปมันก็จะได้มันจะบอกจำนวนอยู่ว่าได้เท่าไหร่นะครับซึ่งพอเราได้เนี่ยตามนี้นะฮะเราก็สามารถเอามาแลกของพวกนี้ได้เลยนี่นะฮะพวกชิ้นส่วนอาวุธส้ม ชิ้นส่วนตัวละครหรือว่าอะไรต่างๆพวกนี้นะ ก็สามารถแลกได้เลยแต่ผมแนะนำว่าเก็บไว้แลกพวกชิ้นส่วนอาวุธดีกว่านะครับมันน่าจะคุ้มกว่านะหรือจะเป็นชิ้นส่วนอลิสก็ได้นะครับ
บายบาย